หลายจังหวัดในพื้นที่อีสานบนครับประกอบพิธีบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม2567ครับ ไปเริ่มต้นกันที่จังหวัดขอนแก่นครับอยู่ทางวัดศรีจันทร์พระอารามหลวงอำเภอเมืองขอนแก่นครับนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยนายยุทธพรพิรุณสารรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นครับหัวหน้าส่วนราชการญาติผู้เข้าร่วมบรรพชาอุปสมบทและกับพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีปลงผมนาคเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม2567ครับตั้งแต่วันที่12กรกฎาคมไปจนถึงวันที่3สิงหาคม2567โดยจังหวัดขอนแก่นครับมีผู้เข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม2567จำนวนทั้งหมดนี่76รูปครับ
ส่วนที่จังหวัดสกลนครนะคะที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารว่าที่ร้อยขออภัยค่ะว่าที่ร้อยตรีรวยรุ่งไคร่บุตรปลัดจังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธีบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม2567โดยมีพระรัตนากรวิสุทธิ์รองเจ้าคณะจังหวัดสกลนครเป็นพระอุปัชฌาย์จังหวัดสกลนครมีผู้ที่เข้าร่วมอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติจากทั้งเบิด18อำเภอจำนวน92รูปค่ะ
อยู่ทางพระอุโบสถวัดศรีสุทธาวาสพระอารามหลวงอำเภอเมืองเลยครับ นายกิติคุณบุตรคุณรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานฝ่ายฆราวาสครับโดยมีพระราชวชิรสุทธิเจ้าคณะจังหวัดเลยธรรมยุทธเจ้าอาวาสวัดศรีสุทธาวาสเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ครับสำหรับจังหวัดเลยมีข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วกับประชาชนแสดงความจำนงรวมบรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุร่วม79รูปครับ
ไปเบิ่งกันที่จังหวัดอุดรธานีค่ะที่ศาลาบุญสิงห์วัดมัชฌิมาวาสพระอารามหลวงตำบลหมักแข่งอำเภอเมืองอุดรธานีนายณัฐพงษ์คำวงปิ่นรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพิธีบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม2567โดยมีพระพรหมวชรคุณาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีเจ้าอาวาสวัดมัชฌิมาวาสพระอารามหลวงเป็นประธานสงฆ์และเป็นพระอุปัชฌาย์ตลอดจนส่วนราชการข้าราชการประชาชนร่วมพิธีบรรพชาอุปสมบทหมู่จำนวน73รูปค่ะ
ครับ อยู่ทางวัดประชานิยม ตำบลกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ครับ นายสนั่น พงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประธานฝ่ายฆราวาสครับ พระเทพสารเมธี ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9 ธรรมยุต เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ในพิธีบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครับ มีนายธนพัฒน์ นารนอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และกับประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์เข้าร่วมครับ โดยมีผู้บรรพชาอุปสมบทเทิงหมดนี่จำนวน 88 คนครับ
และที่วัดมหาชัยพระอารามหลวง ตำบลตลาด อำเภอเมืองมหาสารคาม พระธรรมวัชราจารย์เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายวิบูลย์ แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธีบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 สำหรับโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 13 กรกฎาคม จนถึงวันที่ 3 สิงหาคม 2567 โดยวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ได้ประกอบพิธีปลงผมนาคจำนวน 92 รายค่ะ
ครับ การบรรพชาตามโครงการนี้ครับ ก็จะมีไปจนฮอดวันที่ 3 สิงหาคม 2567 ครับ